ย้อนกลับไป ยุคสมัยที่แหล่งน้ำในประเทศไทยยังคงสะอาดและอุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด ตาจิตแกดำรงชีพด้วยการจับสัตว์น้ำขาย และบางส่วนที่หามาได้ แบ่งนำไปทำอาหารกินที่บ้าน โดยที่จะนัดกับตาหมานเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพื่อออกไปจับสัตว์น้ำในช่วงเช้ามืดทุกวัน ตาจิต มีนิสัยการกินที่ค่อนข้างประหลาด แกชอบจับสัตว์แปลก สัตว์หายาก ไม่ว่าจะเป็นปลาสวายเผือก งูเหลือม และเกือบทุกอย่างที่จับได้ในน้ำ แต่ที่แกชอบกินมากที่สุด นั่นคือ เนื้อจระเข้น้ำจืด เป็นภาพที่เห็นอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่แกจะจับได้ ตาจิตจะนำพวกมันมาแขวนห้อยหัวไว้กับที่ศาลาท่านน้ำ จากนั้นก็ใช้มีดกรีดเนื้อส่วนท้องเป็นชิ้นเล็กๆ กินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของแก โดยเป็นการกินแบบดิบๆ ขณะที่จะจับพวกนั้นยังไม่ตาย ตาหมานพยายามเตือนแกหลายครั้งว่า ทำแบบนี้มันเป็นการทรมานสัตว์ ระวังเอาไว้เถอะ ตายไปจะตกนรกเอา แต่ตาจิตไม่เคยสนใจฟังเลย แถมยังพูดย้อนกลับไปอีกว่า จระเข้พวกนี้ฉันจับมาได้ มันก็เป็นของฉัน จะเอาไปกินหรือขายก็ขึ้นอยู่กับตัวฉัน เรื่องบาปกรรมไม่ต้องมาพูดเลย เช้ามืดวันนั้น ตาจิตและตาหมานนัดกันออกไปจับปลาที่บึงตามปกติ กลางบึงในตอนเช้า อากาศเย็นมาก มีปลาน้อยใหญ่ว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำจนสามารถมองเห็นตัวได้อย่างชัดเจน ชายทั้งสองช่วยกันหว่านแหจับปลา ไม่นานก็ได้ปลามากมายจนเต็มเรือ ตาหมานค่อนข้างพอใจจำนวนปลาที่ได้มา ส่วนตาจิตยังไม่ยอมกลับ เพราะมองเห็นจุดแดงสีเหลืองเล็กๆ อยู่กลางบึง แกและพายเรือเข้าไปดูไกลๆ เมื่อสังเกตดูดีๆ แสงสีเหลืองมันสะท้อนมาจากดวงตาของจระเข้ แถมยังเป็นแม่จระเข้ตัวใหญ่ มีลูกน้อยตัวเล็กๆ เกาะอยู่บนหัวและตามตัวอยู่มากมาย ลูกจระเข้ตัวเล็กๆส่งเสียงร้องระงม เมื่อเห็นตาจิตพายเรือเข้ามาไกลๆ ตาหมานเห็นว่าเพื่อนคงคิดจะทำบาปกรรมอีก เลยรีบทักท้วงเอาไว้ก่อนว่า ตาจิตปล่อยมันไปเถอะ นั่นแม่จระเข้แถมมันยังมีลูกด้วยนะ อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลย กลับขึ้นฝั่งกันเถอะ ไม่ได้หรอก เอ็งก็รู้ หนังจระเข้ขายได้ราคาดี เนื้อก็อร่อย ข้าชอบกินลูกจระเข้พวกนั้น ข้าเคยกินมาไม่กี่ครั้ง รสชาติมันดีกว่าพวกตัวใหญ่อีก เอ็งดูเฉยๆเถอะ ข้าจัดการเอง ตาจิตหยิบด้ามฉมวกยาวปลายแหลมขึ้นมา เอื้อมตัวจากในเรือ แล้วกระทุ้งด้ามฉวากให้ปลายแหลมทิ่มแทงเข้าไปที่บริเวณคอของแม่จระเข้ได้พอดี แม่จระเข้ที่มีการตอบสนองช้า เนื่องจากอากาศเย็นในช่วงเช้ามืด ทำให้มันถูกแทงได้โดยง่ายดาย ลูกจระเข้ตกใจมุดลงใต้น้ำหนีไปทัน แม่จระเข้พยายามดันเอาตัวรอดจากการถูกทำร้าย แต่ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งทำให้ปลายฉวากแทงเข้าไปลึกมากขึ้น สุดท้ายแล้วมันได้แต่นิ่งเพราะหมดแรงและบาดเจ็บสาหัส ตาจิตเมื่อเห็นจระเข้แน่นิ่งไปแล้ว จึงได้ก้าวขาลงไปในน้ำ เอาบ่วงเชือกไปมัดปาก มัดตัวมันอย่างระวัง ก่อนที่จะมัดปลายเชือกติดกับเรือ แถมแกยังได้จับลูกจระเข้ตัวเล็กๆแถวนั้นได้อีกสามตัวพาขึ้นมาบนเรือด้วย ตาหมานได้แต่ส่ายหัวให้กับความใจร้ายของเพื่อนตัวเอง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ทั้งสองได้พากันกลับเข้าฝั่ง โดยมีแม่จระเข้ที่ถูกผูกติดกับเรือโดนลากมาด้วย เมื่อถึงที่ศาลาท่าน้ำแล้ว ตาหมานขอตัวกลับบ้านนำปลาไปด้วยก่อนส่วนหนึ่ง เพราะไม่อยากนั่งดูตาจิตทรมานจระเข้ตัวนั้นด้วย ตาจิตนำปลาที่จับมาได้กองไว้บนศาลา และดึงเชือกลากแม่จระเข้ขึ้นมาด้วยความทุลักทุเล แกขึงร่างของมันให้แน่นขึ้น แล้วแขวนห้อยหัวไว้กับเพดานของศาลา ก่อนที่จะเริ่มใช้มีดกรีดไปที่ท้องแล่ส่วนที่เป็นเนื้อขาวชิ้นเล็กๆออกมา แม่จระเข้ที่ถูกพันธนาการเอาไว้ตอบโต้อะไรไม่ได้เลย นอกจากนั้นแล้ว ลูกจระเข้อีกสามตัวที่จับมาได้ แกเอามาทุบจนตายทีละตัว แล้วใช้ไม้เสียบปากไว้ เพื่อจะทำเป็นเนื้อเสียบไม้ไปย่างไฟกินที่บ้าน แต่เนื้อของจระเข้ตัวใหญ่นั้น แกกินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ทำเอง กินดิบๆแบบนี้แหละ ถูกใจแกเอามากๆ แม่จระเข้ที่ถูกแขวนเอาไว้ เมื่อเห็นลูกของตัวเองตายทีละตัว มันก็ได้มีน้ำตาไหลออกมา คงเป็นเพราะความรักของแม่ที่มีกับลูกของมัน จระเข้ตัวนั้นได้มองไปยังตาจิตที่กำลังกินเนื้อของมันอย่างเพลิดเพลิน เหมือนกับว่าแม่จระเข้เคียดแค้น ผูกใจเจ็บ น้ำตาของมันไหลออกมาเป็นเลือด หยดลงพื้น แล้วก็สิ้นใจตาย เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว หลังจากที่ตาจิตกินจนพอใจแล้ว แกได้เดินมาดูที่ร่างแม่จระเข้ ได้พบว่าตอนนี้มันตายแล้ว แถมยังมีเลือดไหลออกมาจากดวงตาอีก สิ่งที่เห็นทำให้แกหงุดหงิดพร้อมบ่นขึ้นว่า ไอ้นี่เลือดออกหัวแบบนี้ราคาก็ตกพอดี แต่เอาวะ อย่างน้อยหนังมันก็ยังพอขายได้บ้างแหละ ตาจิตใช้เท้าถีบเข้าไปที่ตัวแม่จระเข้เพื่อระบายความหงุดหงิด จากนั้นก็ขนย้ายมันไปที่บ้าน พอถึงตอนเที่ยงจึงนำลูกจระเข้สามตัวที่เสียบไม้มาย่างกินไปพลางๆกับเหล้าขาวอย่างสุขสำราญใจ ตกเย็นวันนั้น แกก็ขนซากแม่จระเข้ไปที่ท่าเรือใหญ่เพื่อขายกับพ่อค้าขาประจำ แต่ได้เงินมาไม่มาก เพราะซากนั้นเปรอะเปื้อนคราบเลือดจนเหม็นกลิ่นคาวมาก เงินที่แกได้มาก็นำไปซื้อเหล้าขาวกินเหมือนเดิม ตกดึกคืนนั้นตาจิตหลับด้วยผลจากความเมา แล้วแกก็ฝัน ในความฝันแม่จระเข้ตัวนั้นกำลังกัดกินแกที่กำลังถูกแขวนห้อยหัวไว้อยู่บนศาลาท่าน้ำ ทำให้ตาจิตตกใจตื่นขึ้น ตัวแกเกิดรู้สึกร้อนและเจ็บปวดเป็นอย่างไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แกนอนร้องโอยแบบนั้นตลอดทั้งคืน เป็นเวลาหลายวัน ตาหมานมารอตาจิตที่ศาลาท่าน้ำทุกวัน แต่ก็ไม่เคยเจอเลยสักวัน ทำให้รู้สึกเป็นห่วงขึ้นมา เลยแวะไปดูที่บ้าน ก็ภาพที่แกเห็นตรงหน้าทำตาหมานตกใจยิ่งนัก ตาจิตที่ในตอนนี้มีผิวหนังที่เริ่มบวมปูดเป็นรอยสีดำ และเป็นตะปุ่มตะปำดูเหมือนกับเกล็ดจระเข้จะเป็นอย่างมาก แถมแกยิ่งพูดไม่ได้ ทำได้เพียงร้องโอยอยู่แบบนั้น หาอะไรมาให้กินก็ไม่ยอมกิน สร้างความรู้สึกเวทนาให้กับตาหมานเป็นอย่างมาก คงจะเป็นเวรกรรมที่แกชอบทรมานสัตว์ใหญ่พวกนั้น นั่นแหละนะ ตาจิตเอ๋ย เฮ้อ ข้าเคยเตือนเองแล้วแท้ๆ ถึงจะตายไปแล้ว แต่ยังไงก็เคยเป็นเพื่อนกัน ตาหมานจัดการนำศพของตาจิตไปฝังดินใกล้ๆกับตัวบ้านที่แกตาย ไม่ได้มีพิธีอะไรมากมาย แค่ขุดดินแล้วฝังศพตามปกติทั่วไป ผ่านไปอีกเจ็ดวัน ตาหมานยังคงใช้ชีวิตตามปกติ เพียงแต่ออกหาปลาพายเรือเพียงคนเดียว ไม่มีตาจิตไปด้วยเหมือนเช่นทุกครั้ง สำหรับครั้งนี้มีฝนตกในตอนเช้ามืดเล็กน้อย ถือเป็นโอกาสดี เพราะยิ่งช่วงฝนตกแบบนี้ ปลาจะชุกชุมมากเป็นพิเศษ แกพายเรือออกไปที่บึงน้ำใหญ่ ตรงนี้ค่อนข้างลึก จึงต้องใช้วิธีตกปลาเอาทีละตัว ท่ามกลางความมืด กลางบึง มีเสียงแหลมลอยมา เสียงดัง วีด แหลมแหลมอยู่นาน เมื่อตั้งใจฟังดีๆ ตาหมานถึงกับขนลุกทันที เสียงนั้นเริ่มจับใจความได้ว่า หมาน ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บ อยากกลับบ้าน ตาหมานไม่ตกปลาแล้ว เขารีบพายเรือกลับ แต่ระหว่างพายมันมีเสียงเหมือนคนว่ายน้ำตามมาจากข้างหลัง เมื่อแกลองหันไปดู ก็พบกับบางอย่างที่มีรูปร่างเหมือนคน มีเกล็ดคล้ายจระเข้ แต่มีแขนและขาที่ยาวมาก เจ้าสิ่งนั้นว่ายน้ำมาใกล้ๆเรือของตาหมานอย่างรวดเร็ว ตาหมานหยุดนิ่งไปสักครู่หนึ่งด้วยความตกใจ เจ้าสิ่งนั้นมันว่ายมาถึงข้างเรือ แล้วได้ยกตัวอันสูงใหญ่ยืนขึ้นจากพื้นน้ำ ก่อให้เกิดคลื่นน้ำจนทำให้เรือโยกโคลงเคลงไปมา ร่างกายของมันสูงเหนือน้ำผิวน้ำ รูปร่างสูงดำ ส่งเสียงวีดแหลมแหลมตลอดเวลา หมาน ข้าเจ็บ มันร้อน มันปวดไปหมดเลย ร่างสูงดำนั้นส่งเสียงแหลมๆที่พอจะทำให้รู้ว่าเป็นคำพูดออกมา ทำให้ตาหมานรับรู้ได้ว่า นี่คือตาจิตเพื่อนของเขา ไอ้จิต เอ็งตายแล้ว อย่ามายุ่งกับข้าเลย ข้ากลัวแล้ว ตาหมานยกมือไหว้ร้องขออสูรกายร่างสูงดำนั้น เจ็บทั้งตัว เจ็บไปหมด ช่วยข้าด้วยหมาน ร่างสูงดำร้องโหยหวน เสียงแหลมดังขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มใช้มือที่ใหญ่และช่วงแขนที่ยาวแหวกสายน้ำในบึงมา อาการเหมือนคนที่กำลังเจ็บปวดทรมานมากขึ้น ร่างสูงดำนั้นเริ่มก้มตัวลงมา มองตาหมานไกลๆ เผลอให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยตะปุ่มตะป่ำ มีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลตลอดเวลา ดวงตาโตข้างเดียว มีปากยาวเหมือนท่อเล็กๆยื่นออกมา ใบหน้าของมันช่างน่าเกลียดน่ากลัวเสียเหลือเกิน ตาหมานที่ได้เห็นแบบนั้นก็หวาดกลัวจนหมดสติสลบไปคาเรือ กว่าจะรู้สึกตัวอีกที ก็พบว่ามีเรือชาวบ้านคนอื่นกำลังพาลาดเรือของเขากลับเข้าฝั่ง และเมื่อถึงที่ฝั่งแล้ว ชาวบ้านคนนั้นที่เห็นตาหมานรู้สึกตัวแล้ว จึงได้ถามว่า เป็นอะไร ทำไมถึงไปนอนสลบอยู่ในเรือแบบนั้น เรียกหลายรอบก็ไม่ตื่น ตาหมานได้เล่าให้ฟัง ว่าตัวเองไปเจอเปรตที่กลางบึงน้ำ มันมีใบหน้าเหมือนตาจิตมากๆ เขาตกใจกลัวเลยเป็นลมไปอย่างที่เห็นนั่นแหละ ทีแรกชาวบ้านคนนั้นก็เหมือนจะไม่เชื่อ แต่พอเวลาผ่านไปก็เริ่มมีเรื่องเล่าจากคนที่ไปหาปลาตอนเช้ามืดหลายคน ว่าพบเจอเปรตที่มีเกล็ดเหมือนจระเข้ว่ายน้ำตามเรือมาบ้าง นอนขวางบึงบ้าง จนเริ่มเป็นที่หวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดชาวบ้านแถวนั้นได้รวมตัวกัน นิมนต์พระจากวัดป่ามาทำบุญ เพื่อทำพิธีขอขมาที่ทางให้ชาวบ้านได้กลับมาใช้บึงในการทำมาหากิน ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้น ตาหมานและชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครพบเจอเปรตในบึงน้ำอีกเลย ทุกวันนี้ตาหมานยังคงแวะไปทำบุญให้ตาจิตอยู่หลายครั้ง จนเมื่อแกแก่เฒ่าเยอะขึ้น จึงได้ตัดสินใจออกบวช และได้นำเรื่องราวของเปรตในบึง ไปบอกเล่าเป็นคำสอนเด็กๆ และชาวบ้านไม่ให้เบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นเกินความจำเป็น ล่าหรือกินแต่พอดำรงชีพเท่านั้น ทุกชีวิตต่างรักตัวกลัวตาย เช่นเดียวกับมนุษย์เรานี่แหละ